แยกอะไหล่ Yamaha TZM นะครับ รถซื้อไว้นานแล้วแหละ เพิ่งมาส่งได้ไม่นาน ตัวนี้นะครับก็เครื่องกดลงนะ เครื่องกดลงกล่องไฟ มีถังเป็นไงบ้าง ถังเดี๋ยวต้องเปิดดูก่อน คาบูไม่มี มอเตอร์มี กล่องแท้ กล่องแท้นะครับ คอยไม่มีอื่นๆสภาพประมาณนี้ เครื่องกดลง โอเค ประมาณนี้ครับผม ใครที่สนใจชิ้นไหนก็สอบถามได้ ช่วงยุบก็พอได้อยู่นะ สวยอยู่ มีจุดด้านบนช่วงยุบหน่อยๆ ตามสภาพรถจอดนาน ใครที่สนใจชิ้นไหนถามได้นะครับ แยกอะไหล่ Yamaha TZM อีกคันหนึ่ง ใครจะขายก็ทักมา